เข้าไป ภายในช่องคลอดนะคะตอนที่ยัดหัวฉีดเข้าไปนะคะคือหนูแค่สอง
ปีสองค่ะ
เนาะแล้วก็ หลอกค่ะเรารุ่นน้ำภายนอกคนไข้นะคะเจ็บปวดน้อยที่สุดแต่เรานะคะเดี๋ยวจะล้างภายนอกอีกรอบนะคะ ค่ะแล้วหนูก็พยายามเปิดบริเวณอวัยวะเพศของคนไข้ให้น้อยที่สุดนะคะเพื่อในการ
สวัสดีค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าใจดีก็ให้ของขวัญไว้ได้เลยค่ะ
ยินยอมนะคะค่ะหนูขออนุญาตจะเตรียมสิ่งแวดล้อมนะคะเปิดไฟปิดพัดลมปิดม่านเนาะแล้วก็ ระหว่างนี้นะคะให้คนไข้นะคะไปเข้าห้องน้ำทำความสะอาด
สวัสดีค่ะ
อวัยวะเพศเบื้องต้นนะคะ
ทานข้าวแล้วค่ะ
เดี๋ยวทำความสะอาดดมยานะคะ
เอ๊ะ ใครมาดูเนี่ย สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นการแบบหลับตาแล้วนึกทุกสิ่งทุกอย่างออกมา อุปกรณ์อยู่ในใจ
ตอนกูสอบแฟชั่นอะ
เออ อยู่อย่างเงี้ยแบบนึกอยู่ในใจ เปิด overbed เปิดนู่นนี่นั่นเย้มีการก้มลงไปเอาของข้างใต้ด้วยนะ สวัสดีค่ะผู้คนดูเยอะมากเลยค่ะ ถ้าใจดีก็ให้ของขวัญหน่อยได้นะคะ
ค่ะหนูขออนุญาตปิดตาคนไข้ก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยคนดูเยอะอะหนูเขินค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตจัดท่านะคะ
ได้ค่ะจัดท่าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาดีตลอดจ้ะ
ค่ะยังไม่หมดอายุนะคะสามารถใช้งานได้นะคะไม่มีการเปิดใช้งานค่ะ
เก่งมาก เอาท่อขึ้นไปแขวน สวัสดีค่ะ พี่พี่สามารถพูดคุยกับหนูได้นะคะ ทำไมเสียงมันแปลกๆคะมันเสียงมันเป็นแบบไหนเหรอคะ
อะไรนะมีโทรใน
มึงไอแพดมึงว่างปะมึงเข้า TikTok ขนาดเดียวว่าเสียงกูมันแปลกไหมยังไงอะ
อะไรนะ แล้วคุณไปไหนจริงนะ
สวัสดีค่ะ เสียงหนูมันแปลกยังไงอะ พรุ่งนี้เช้าก่อนเที่ยง โอ้ Amazing Thailand มาก มันก็เหมือนน้ำเข้าอ่ะ อ๋อจริงเหรอคะ น่าจะเป็นเพราะที่ใส่ AirPods แน่เลย เดี๋ยวขอลองฟังก่อนนะคะ ขอบคุณที่บอกนะคะ เพราะหนูก็ไม่รู้ เฮ้ยเพิ่มเสียงอยู่ไหนอะ
เมื่อตรวจสอบนะคะเป็นสารน้ำนะคะ9% น้ำมันสไลด์นะคะไม่มีการเปิดใช้งานนะคะแล้วก็ยังไม่หมดอายุนะคะไม่มีสีตกไม่มีการตกตะกอนนะคะไม่มีสีแต่เผ็ดเย็นนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยจริงด้วย สวัสดีค่ะ จริงด้วยหนูอ่านออกแล้ว
ไวเจล
นอนพักผ่อนได้แล้ว
มือไว้
ยังไม่ถึงเวลานอนค่ะ นอนดึกค่ะนอนดึกนอนดึก
ค่ะเดี๋ยวหนูจะเริ่มตรวจล้างเนาะเดี๋ยวล้างบริเวณภายนอกก่อนนะคะถ้ ระหว่างนี้นะคะคนไข้รู้สึก
อันนี้มันกล้องอยู่ไหมคะ
แสบนะคะ หรือว่ารู้สึกเจ็บนะคะ สามารถแจ้งสถานพยาบาลได้เลยนะคะ รักใครเดี๋ยวขออนุญาตไล่แอร์กันนะคะ
ปกติแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ดีนะหนังในฟิล์มพ่อสั่งโอ้ยพ่อนี่นะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะใส่เข้าไปในอวัยวะคนไข้นะคะคนไข้ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ
ไม่ ยังไม่ถึงเวลานอนวันนี้มีเรียน2 ทุ่ม
เอาค่ะเราเลือกให้นะคะ
แล้วก็ต้องซ้อมแลบต่อด้วย ใช่ คนที่ไหนคนจังหวัดลพบุรีค่ะขอบคุณของขวัญนะคะ
ค่ะใส่ไปค่ะ ค่ะน้ำที่ไหลออกมานะคะ เป็นน้ำสี
ไม่ต้องมาเห็นหน้าเขาอีกต่อ
ขาวใสปกติแล้วนะคะ ไม่มีเลือดปนนะคะ
ฟ้าปั่นจุ
สวัสดีค่ะคณะอะไรคะคณะพยาบาลค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะล้างภายนอกนะคะ
พยาบาลค่ะ ไปซ้อมยิงปืนวันไหน <laughs> พ่อก็นัดมาสิ
ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย
พ่อก็นัดมาสิ
เช็ด
พ่อจะไปวันไหนเฮ้ยขอบคุณของขวัญนะคะ
ไม่เขาขอ
เช็ด
เย่ yes ขอบคุณนะ
ขอพ่อก็นัดมาเลยจะไปซ้อมยิงปืนนะพ่อไปวันไหนหนูไปด้วย
ค่ะ เช็ดเอามาไว้ข้างล่าง ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ให้คนไข้นะคะเฝ้าสังเกตอาการตัวเองนะคะ ว่ามีอาการ เจ็บแสบบริเวณช่องคลอดหรือว่าเจ็บแสบบริเวณอวัยวะเพศไหมคะอวัยวะเพศหรือเปล่านะคะถ้ามีอาการเจ็บแสบรุนแรงเนาะสามารถแจ้งสายที่พยาบาลได้ตลอดนะคะ
ขอบคุณของขวัญนะคะ อุ้ยมาติดต่อกันวันที่สอง <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็มันมีเช็ค2 สัปดาห์นะ
เสียงน่ารักหน้าตาน่ารักนิสัยก็น่ารักอะอะไรครบทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ อย่าลืมเฝ้าสังเกตอาการตัวเองนะคะค่ะมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณที่ชมนะคะหนูเหลืองหมดแล้วค่ะอย่าชมหนูเยอะค่ะ
มีค่ะค่ะถ้าไม่มีอะไรค่ะขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะคะ
ขอบคุณนะคะคนสวย
เก็บค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
อย่า
เอา
ชมหนูเยอะค่ะ
ค่ะ
เขินค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไอตอน
ขอบคุณของขวัญค่ะ
แหวก เองแหวกค้างไปเลยปะ
แผลค้าง
ที่จริงอาจารย์สุกัญญาตอน
ให้ไม่ค้างเหรอ
ขอบคุณ ของขวัญนะคะ
อาจารย์สุกัญญาบอกว่าตอนแหวกอ่ะคือพอเราใส่เสร็จใช่ปะเราสามารถปล่อยได้เลย
โอเคงั้นปล่อย
เพราะว่ามันไม่
อาจารย์ถามไม่รู้หรอกเรื่องจริงน่ะ
อุ้ย I love TikTok
อ๋อ
ไม่เป็นไรเพราะมันคือการสอบหัตถการของเรา Vaginal Root ไลฟ์บ่อยๆนะคะได้เลยค่ะถ้าว่างก็จะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ
เพื่อนหนูไม่ว่างก็มาไลฟ์ค่ะ
ถูกต้องเพราะจริงๆวันนี้ก็มันไม่ควรว่างแต่เราทำตัวให้มันว่างเพราะว่าเราห้ามเครียด สวัสดีค่ะหนู
ประมาณ 5 วิค่ะ
สวัสดีค่ะหนูนางสาวและคำนี้นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่2ค่ะไม่ทราบว่าคนไข้ชื่ออะไรคะอ๋อชื่อสามกรนะคะขอนะคะในวันนี้นะคะคนไข้นะคะมีออเดอร์นะคะในการ
น่าจะต้องเผื่อเวลาแหละ ไองานแบบเตรียมของเนี่ยอาจจะเยอะเกินกว่าปกติ
สวนล้างช่องคลอดนะคะมีสวนล้างช่องคลอดเพื่ออะไรนะ
ส่วนแล้วแต่ส่วนล้างข้อจะมีเพื่อเตรียมผ่าตัดบ้างเพื่อ ทำลายเชื้อโรคเพื่อแบบล้างสกปรกอะไร
อ๋อเพื่อโอเคค่ะเพื่อชำระล้างเชื้อโรคนะคะเดี๋ยวเรา
มึงเอาไว้ผ่าตัดดีกว่า
โอเคเพื่อการผ่าตัดนะคะคนไข้อนุญาตให้ทำการหัตถการในครั้งนี้ไหมคะ อนุญาตนะคะ เก็บมานะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวมานะคะแป๊บเดียวได้เลยค่ะ คนไข้ยินยอมนะคะค่ะเดี๋ยว
มึงต้องบอกขั้นตอนก่อนนะว่ามึงต้องทำ
ดูแล้วค่ะก็ขั้นตอนในการทำนะคะก็อาจจะมีเป็นการนำน้ำนะคะเข้าไปในส่วนล้างภายในช่องคลอดนะคะจะไม่รู้สึกเจ็บมากแต่อาจจะมีการระคายเคืองนะคะหรือว่า
มันมีรายการราคาเครื่องผิดปกติค่ะ
อ๋อโอเค ขอโทษ เริ่มบ้าแล้วนี่ไม่ได้บ้าแม่พรุ่งนี้สอบ
มึงต้องบอกว่าแบบล้างภายนอกอวัยวะเพศก่อนเสร็จเราจะล้างเข้าไปข้างในแล้วก็จะใส่เข้าไปเข้าไปเข้านี้สองในสามไหมหรือว่าใส่เท่าไหร่
แต่เขาหน่อยแก้ไขอะไร
อ๋อก็คืออันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะให้คนไข้นะคะไปชำระล้างล้างอวัยวะเพศก่อนนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นการนำน้ำนะคะผ่านเข้าไปในท่อนะคะเข้าไปในช่องคลอดนะคะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ส่วนของ
ไม่หลุดกูแล้วก็มาล่ะ
สายยาง
นี่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่สายยางยัดเข้าไป
อ๋อ
ไม่ใช
ทางไหน่
หลายเรื่องหลายราว
ของ ยั ดหัวฉีดนะคะเดี๋ยวเราจะใส่หัวฉีดเข้าไป2
หนูไม่ได้คุยคนเดียวแม่
ใน 3
อ๋อจะใส่หัวฉีดเข้าไป2 ใน 3นะคะเป็นการชำระล้างสิ่งที่อยู่ข้างในออกมานะคะ
พูดอะไร
ก็ประมาณนี้ค่ะ คนไข้อนุญาตไหมคะ
เดี๋ยวกูแอคทำหนังสือ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวให้คนไข้นะคะไปล้าง
แอคก่อน
ชำระล้างไว้ที่ห้องน้ำก่อนนะคะเสร็จแล้วก็มานอนบนเตียงรอเลยนะคะเดี๋ยวหนูก็จะขออนุญาตปิดไฟเปิดพัดลมนะคะ เฮ้ย
เปิดไฟปิดม่านปิดพัดลม
เปิดไฟปิดพัดลมปิดม่านนะคะค่ะ
เออเนี่ย มือดูหัวกู
โอ้ยปวดหัว
กูพิมพ์บอกอะไร
ทำไมน่ารักจังอะขอบคุณค่ะ
กูอยากให้แกรับรู้ว่ากู
จินตนาการมันอยู่ในหัวแม่
จริงๆอ่ะจำบทพูดได้ไม่มีอะไรยากเลยมีน
ใช่คือมันบทพูดอะมันสามารถถูไปได้เรื่อยแต่ไม่ควรแบบเมื่อกี้นี้
มันเกินมันมานาน
ปิดพัดลมเปิดไฟ
บอกว่าไม่ได้เป็น
ถูกต้องค่ะปิดพัดลมเปิดไฟไม่ใช่เปิดพัดลมปิดไฟนะคะ
ทักไลน์ไปหาแฟนคลับครูบอกว่าให้ส่งตอนกลางคืน
สิ่งที่มึงต้องจำก็คือ
มึงกูขอเขาว่า
มึงจำอุปกรณ์
ตาเสื้อหนู
ให้ไปทำตอนกลางคืนแบบส่งงานให้เขาตอนกลางคืนได้ไหมแกบอกว่าแล้วถ้าส่งตอนกลางคืนพรุ่งนี้หนูจะได้ทำ
วิทยาพยาบาลค่ะ
mind map กันตอนไหน
ก็เขาบอกแล้วว่าขอตอนก่อนเที่ยง
ก็ใช่ไงแต่มึงเพื่อนไปซ้อมแลบกันหมดเลยถ้าก่อนเที่ยงคืนนี้ก็ต้องทำแล้ว
ไม่เป็นไร ก็ใช่ไม่ก็ของใครของมันไงข้อของกูก็มีข้อวินิจฉัยของกู
เอาสิมาเลี้ยงกู
ที่แก้อะตามข้อวินิจฉัยของใครของมันอะ
แกบอกว่าให้เพิ่มยาเพิ่มอะไรเข้าไปด้วยนะ
ใช่เพราะแกบอกมาหมดแล้วให้เพิ่มอะไรอะ เปิดพัดลมปิดไฟนอน
กูโทรหาร้านแป๊บนึง
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้นะคะจังหวัดไหนเอ่ยอยู่สระบุรีค่ะ
มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่โทรหาร้าน แค่นี้แหละ
ลดเสียงรบกวนในพื้นที่หลังคุณออกเพื่อลบออก สวัสดีค่ะคนไข้ลงมากินยานอนหลับก่อนค่ะ ใช่ค่ะ
จะคุยกับกูกันนะมา
หนูพูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะเดี๋ยวคนไข้จะไม่เข้าใจขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญนะคะ อาบน้ำแล้วกับย่างค่ะทำไมวันนี้สวยจังอ่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
กูพิมพ์ว่างั้นหนูจะทำกันให้เร็วที่สุดนะคะ
เออ
ต้องขอบคุณนะคะ
มึงบอกให้แกช่วยเราทำได้ไหม
ไม่คือแกจะเอาข้อให้เอาข้อมูลที่แกพูดอะไปใส่ไว้ให้แกแล้วแกจะไปช่วยแก้ไขให้
อ๋อเฮ้ยแต่แกทำให้เราหมดเลยนะเว้ยเพราะกูเคยอยู่กลุ่มแกมาแกทำให้เราหมดเลย
เอาเท่าที่ทำได้แล้วส่งมาก่อนนะเดี๋ยวครูจะช่วยเติมอีกทีนึง
มึงส่งไฟล์ที่เราทำไปเลยจบแล้วให้ไปแก้เอา
โอเค สวัสดีค่ะคนไข้หนูนางสาวนะพรุ่งนี้นะคุณหมอพยาบาลค่ะวันนี้ก็มีเนาะ ขอเวลาอาจารย์หนูขอเวลา
กูส่ง
อะไรคือกรณีศึกษาที่4
เป็นอะไร อ๋อแบบ
กินข้าวยังอ่ะเรียบร้อยค่ะ อะไรคะ
พอพรุ่งนี้
มาดูแก้ความสวยทุกวันขอบคุณค่ะวันนี้ดูวุ่นวุ่นมากค่ะวุ่นทุกวัน
สอน มึงพรุ่งนี้เรียนผู้สูงอายุถึงกี่โมงอะ เลิกเรียนแล้วก็เข้า
10 โมงแล้วก็10 โมงถึงเที่ยงเรียนเด็กเสร็จแล้วก็ตอนบ่ายเป็นไอทีถึง5 โมง5 โมงเสร็จแล้วเราเอากินข้าวตอนไหนบ้าง
เออพ่อ เออ ไอ้เหี้ย
โอเคไม่เป็นไรให้กินข้าวมันเป็นเรื่องของคนอื่น
ขออีกทีนึงตารางเรียนเป็นยังไงนะ
เช้าเราเรียนผู้สูงอายุแยกเสกตอน10
ถึง 10
โมงตั้งแต่8 โมงถึง10 โมงเสร็จแล้ว10 โมงถึงเที่ยงเรียนเด็กเด็กเสร็จแล้วพักกลางวันกินข้าวไปเรียนไอทีต่อบ่ายโมงถึง5 โมงเสร็จแล้ว5 โมงยิงยาวไปต้นไปเราสอบแลบซึ่งไม่รู้ว่าจะได้จบตอนไหนแค่นั้นแหละ
ข้อมูลทำอะไรนะพวกเองสอบไปค่ะ
โอ๊ย กูกลัวจะ
โอ้ย
อ๋อแกบอกว่าพรุ่งนี้แกมีสอนเราถึง 10 โมงแล้วมีนิเทศที่ปี 3ต่อครูกลัวจะ
สอบออนไลน์ 5 โมงเหรอ แลบ
แบบอะไรวะ
ส่งให้เราช้า
แลบ
แบบเอง
แลบอดัล พรุ่งนี้ เกิดวันไหนถึงสวย
แบบอะไร
เกิดวันไม่บอกค่ะ
เอาเลย
อ๋อ ตัวอย่าง mind mapping
เออก็
วุ่นวุ่นอะ
ไม่ได้ขายตัวให้
เต้ยทำอะไรอะ
มึงอันไหนคือกลุ่มผู้สูงอายุวะ
ฮะ อันนี้คือ mapping อันนี้หรอ โอ้ my god ที่มันยาวๆเนี่ยนะ
เออส่งมาให้ดูเรารู้ไหมว่าที่ไม่รู้ว่าปีสามมันคือคนอื่นแล้วว่าปีสามมันก็ดีเลย
มึงเห็น mapping ยัง
เห็นแล้วแกบอกว่าแกจะส่งให้ดูแกบอกว่า mapping อ่ะมันไม่ได้ยากแต่แค่เอาข้อมูลเนี้ยไปให้แกก่อน mapping มันแค่คัดลอกไฟล์
มันไม่ได้ยากจริงหรอ
เพราะกูจะยืนเทน้ำเต้าหู้มาแล้วกูก็ยังไม่เท
ใกล้จะหมดเวลาเลิกงานแล้วครับ
มึงเด้งไลน์ให้หน่อยสิไลน์ที่มี
หนูไม่มีเวลาในการเลิกงานค่ะ
กรณี
สวยให้พ่อหรือแม่ ให้ทั้งคู่ค่ะ สวยได้แม่ค่ะ
มิ้นหาไหม
ดุได้พ่อ หาอะไรนะ
ไลน์ที่เป็นกรณีศึกษาที่ของผู้สูงอายุอะ จะได้บอกเพื่อนว่าต่างคนต่างแยกกันทำไปเลยแล้วก็ส่ง Word ให้อาจารย์อาจารย์จะได้ช่วยกันแก้เพราะพรุ่งนี้แกมีนิเทศที่ปี3ต่อหลังจากสอนเรา
อือฮึ อือฮึ
แกก็ไม่ว่างเหมือนกันแต่แกพยายามจะช่วยให้เร็วที่สุด
สวัสดีค่ะ โอเค นี่การพยาบาลผู้สูงอายุกรณีที่6
ทักเลยทักแกล้งสติ๊กเกอร์เลยก็ได้
นอนอืด ส่งไปแล้ว เดี๋ยวพ่อน้อยใจนะ พ่อหนูมีดีทุกอย่างค่ะ พ่อยังไม่รู้ทำให้เต็มที่ก่อนนะคะ ได้เท่าไหร่ก็ส่งมาก่อนค่ะ
ไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะหนูไม่ได้เลยค่ะ
ส่งอันนี้ไปเลย
ทำไม่ได้เลยไอ้เหี้ยต้องทำยังไงวะ
ได้รับทราบค่ะ รับทราบค่ะ รับทราบค่ะ
มีนขึ้นไปเห็นเพื่อนบ้างปะ
ไม่เห็นนะ
เพื่อนขึ้นไปซ้อมกันเหมือนกันใช่ไหม
เยอะ
เด้งเอ้ยเวลาว่างไม่มีแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรเพื่อน้
เอ ย
2 ทุ่มก็เรียนอีก
สวัสดีค่ะ
ชีวิต
ขออะไรขอด้วย
ทำไม
อยากกินหมูกระทะเลยวะเฮียเอ้ย
ปะ
เออเหนื่อยจน
เห็นเนาะมันก็
พยาบาลที่พระพุทธบาทค่ะ
จริงๆนะเว้ย
นะ
แอร์ใช้ได้ยังครับ
มันเหนื่อยจนแบบ
ไม่ค่ะ
อยากเจออยากกินอะไรดีๆอ่ะ
แอร์มันไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ
เราอยากออกไปข้างนอกอะที่ไปข้างนอกไม่ต้องเอาร่างกายกูไปเหนื่อยแต่แค่เอากูออกไปหนึ่งจากที่ที่มันไม่ใช่ที่เนี่ย
พี่คะรอบสองเราสามารถยื่นบรมได้กี่ที่คะหรือยื่นได้แค่ที่ภาคของเรา พี่ว่ามันยื่นได้หลายที่เลยนะคะ
กูรู้สึกว่าเวลาออกไปเที่ยวข้างนอกมันเหนื่อยร่างกายแต่ว่ามันเหนื่อยที่แบบมันมีความสุขนะ
สดชื่นนะ
แต่ว่า
ใช่มันไม่ใช่เหนื่อยที่แบบว่า
มันไม่ใช่เหนื่อยเฮี้ยพวกเนี้ย
อย่างเงี้ยเออ
เธอตอนเราเลือกอ่ะมันเลือกเป็นเขตใช่ปะ หรือว่า
ไม่รู้ว่ากูไม่เคยเลือกตั้ง
คือหมายถึงเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนที่เข้าอ่ะ สอบเข้าอ่ะตอนเลือกอ่ะของเรามันเป็นเขตสุขภาพปะ ที่มันจะอิงเวลา
ไม่
ไม่เดี๋ยวนี้เลือกได้
เลือกอ่ะ
ไม่
ทั่วแล้ว
เลือกได้ทั่วเลยใช่ไหม
ตอนพวกกูอ่ะ
เลือก ได้ทั่วเลยค่ะ
อยากเลือกอะไรก็เลือก
เลือกเลยใช่ตอน
ใช่
ใช่
โอเค
กูเข้า
อะไรหรอ
รอบสองโควต้ากูเลือกทั่วประเทศเลย
เลือกได้เลยเลือกได้ทั่ว
โอเคค่ะ
กูเลือก
ประเทศ
เลือกได้ทั่ว
สาม
กูก็เลือก
ประเทศเลยค่ะ
อันดับ
โควต้าแล้วตรง
เลือกพระบาทสระบุรีเชียงใหม่
รอบสองใช้คะแนนที่เท่าไหร่แล้วคะ
โอ๊ยแต่แนะนำให้เขาติดตามทุกปี
ไม่แน่ใจเลยค่ะ
กูเลือกพระบาท
ต้องไปติดตามเกณฑ์ค่ะเพราะ
ต้องไปติดตามเอาเอง
แล้วก็อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แต่ว่าเลือก
ว่ามันแต่ละปีไม่เหมือนกัน
กูเลือกสุพรรณที่
พระบาทอันดับแรก
เลยค่ะ
สุดท้าย
เฮียติดเลย
ใช่กูเลือกพระบาทอันแรกสระบุรีที่สอง
ฝึกงานอยู่ใช่ไหม
สอง
กูคิดว่าสระบุรีพระบาทอันเดียวกัน
ไม่ได้ฝึกแล้วค่ะ
กูไม่เคยเลือก
ไม่
ตอนนี้
สระบุรีเลย
กูคิดว่ามันเลือกได้แค่อันดับเดียวกูเลือกแต่พระบาทไม่งั้นกูเลือกสระบุรีแล้ว
เรียนค่ะ ใช่ ผมเลือกแต่พระบาทเพราะผมติดที่นี่ผมก็เลยเอาที่นี่
เพราะว่ากูคิดว่ามันยึดตามโควต้าที่ตัวเอง
มึงอยู่อันแรกเพื่อนมึงเข้ารอบ
อะไร
ได้ไง
แรกมึงไม่มีสิทธิ์เลือกที่อื่น
ก็ใช่ไง ไม่มันมีจริงๆมันมีสิทธิ์เลือกที่อื่นได้แต่ว่าเราอิงกับที่นี่แล้วก็ต้องเลือกที่นี่
มึงแต่ตอนนั้นมันเป็นรุ่นเราที่เปลี่ยนเว้ยเพราะ
เสียดาย
ของเราอ่ะ
รุ่นก่อนในนี้ไม่เป็น
กูก็เลือกสองที่นะ
กูเลือกพระบาทที่หนึ่งสระบุรี
เข้ามารอบแรก
เข้ารอบแรกค่ะใช่ไหม
ที่สองกรุงเทพที่สาม
กูเลือก
กูเลือกสระบุรี
เออ
สระบุรีกูก็รู้สึกผิด
เหรออ๋อเหรอกูนึก
ใช่
แล้วที่ไม่เอา
ว่า
เรา
กรุงเทพ
รอบแรกเข้ามาคือได้แค่ที่เดียว
เลือกก็ได้ ไม่
อยู่นะ
ใช่
เลือกได้หมดเลย
ที่เกตอะทำไปเล่นนะ
ไม่ใช่ดีว่ะทางนั้นอ่ะ
แต่แม่งติดนี่ไง
กูก็ได้อะ
กูว่า
อ๋อ
แต่ว่า
ใครใดกูว่ากูติด ไงกูว่าติด
กูว่าถ้ากูเลือกแบบนี้กูก็
เกิดความเข้าใจผิด
แสดงว่าที่เกตได้เยอะกัน
ติด
โอ้ยมึงกูติดกูไม่ติดรอบโควต้านะเว้ย
พี่แกไม่ได้เยอะกูไม่ได้เยอะ
พี่เกดกูได้ค่า